ประวัติหลวงปู่ผานายโกและประวัติวัดโนนทราย ณ วัดโนนทราย บ้านเมืองกลาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ชาติภูมิหลวงปู่ผานายโก ท่านเกิดเดือนมิถุนายน พศสองสี่สองเจ็ด ประวัติการอุปสมอุปสมบท หลวงปู่ผานายโกอุปสมบท พศสองสี่สี่เจ็ด ประวัติการศึกษาและภารกิจ หลวงปู่ผานายโก ศึกษาปริยัติ และฝึกวิปัสสนาหนึ่งปี หลังจากนั้นท่านได้ไปศึกษาต่อที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลาสามปี จบชั้นมูลด้วยอุปนิสัยที่มีความ มานะอุ อุสาหะและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยหลวงปู่ผานายโกเป็นครูสอน พระภิกษุสามเณรและสานุศิษย์ผู้เลื่อมใส ศรัทธาในหลวงปู่ผานายโกเนื่องจากท่านเป็นผู้มุ่งปฏิบัติ ธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดไม่ยินดีกับสมณศักดิ์ จนชาวบ้านและสานุศิษย์เลื่อมใสศรัทธา สามัคคีอันดีงามต่อมาได้ขออนุญาตหลวงปู่ผานายโก สร้างเหรียญรุ่น สองห้าหนึ่งศูนย์ ขึ้นเป็นรุ่นแรก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้เลื่อมใสและศรัทธา ด้วยความศรัทธาสามัคคี ท่านหลวงปู่ผานายโกพร้อมชาวบ้านและสานุศิษย์ได้สร้างวัดโนนทราย เมื่อพศสองสี่ห้าห้าศูนย์ จนสำเร็จลุล่วงด้วยดีเสมอมา อาการอาพาธวันที่ ยี่สิบ กันยายน สอง ห้าหนึ่งเจ็ด ท่านหลวงปู่ผานายโกได้ มรณภาพณวัดโนนทรายอายุ เก้าสิบ ปี พรรษา เจ็ดสิบ คำกล่าวสักการะหลวงปู่ผานายโก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปะสัน นายโกเทวสุปฏิปันโน ปัตตะ ภิกขุง ปัตเตวิปปัสสันนะ สมัตโถนามะอนุภาเวนะ นะโมพุทธายะปัญญาโตปะสันนะมานะโส ปูชิตานิ สาธุ